นี่จะว่าอะไรนะ ใครเป็นคนที่ดื่มนมข้าไป ว้าว นั่นเจ้า ท่าทางของดาวยุนนั้นน่าชื่นชมจริงๆเลย อันที่จริงแล้วเขานั้นน่าชื่นชมชื่อของเขามานานแล้ว อย่างนั้นเหรอ ข้านั้นคือคนที่ส่งนมมา และคนที่ส่งนมนั้นมันก็คือข้าเอง <laughs> ให้ข้านั้นไม่ทำอะไรกับเจ้าอย่างนั้นเหรอ ข้านั้นเสแสร้งจริงๆได้เลย เอ๋ ว่าแต่เจ้านั้นต้องรู้ ถึงแม้ว่าเจ้านั้นจะบุกทะลวงไปยังไทยี่จินเซียนแล้ว แต่ว่ามันยังมีช่องว่างกับเราอยู่ มันยังคงเหมือนคนหล่มเมฆอยู่นะ อย่าคิดว่าด้วยชื่อมันแล้วมันทำกับเราจริงๆ เจนเซียนนั้นมา12และไทยี่จินเซียนนั้นมา5และสองคนนั้นมาจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์เช่นกัน การประชุมครั้งใหญ่เช่นนี้ไม่เคยเกิดขึ้นในหลายพันปีแล้ว เรื่องใหญ่มันกำลังจะเกิดขึ้นมา นั่นมันเป็นสายลับครั้งนี้ ไม่ง่ายเลย ต้องอโหสิกรรมด้วย นี่คือผู้เป็นอมตะเอาเฉิง การซ่อมแซมดาบอมตะทองคำ และเอาเฉิงครอบครัวของมังกร พวกเขานั้นอยู่ที่นี่ด้วยเหรอ ดูเหมือนว่าข้านั้นไม่ได้อยู่คนเดียวในกลุ่มชายลับนี้แล้ว และข้านั้นไม่ได้อยู่คนเดียวในเส้นทางของข้าอีกต่อไป ตอนนี้มันยังมีผู้เป็นอมตะทองคำไทอี้อีก5คน และยังมีผู้เป็นอมตะทองคำอีก14คน ทั้งหมดนี้เขาอยู่ที่นี่ ถ้าอย่างนั้นเราก็มาลงมือทำกันเถอะ เมื่อเร็วๆนี้เส้นทางสู่ความเป็นอมตะนั้นได้เชื่อมต่อกันกับจักรพรรดิกำเนิดขึ้นมาและยมโลกปรากฏขึ้นอีกครั้ง แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมานั้นมันบ่อยครั้งแล้ว <laughs> ความลึกลับที่น่าตกใจเบื้องหลังที่น่ากลัวเช่นนี้ หนึ่งคือ ว่าอะไรนะ เขารู้แล้วหรือว่าท่านอาจารย์นั้น ใช่แล้ว เรื่องทั้งหมดนี้มันมาจากโลกมนุษย์ และข้านั้นได้เข้าใจกับความลึกลับแล้ว แม้ว่าพวกเจ้าทุกคนนั้นอยู่ที่นี้จะเป็นสิ่งที่มีชีวิตสูงสุดในโลกอมตะ แต่ว่าชีวิตเหลือเท่าไรข้าก็ต้องชัดเจนในใจของข้า จริงหรือ ตอนนี้ผู้เป็นอมตะสีทองนั้น อย่างน้อยครึ่งหนึ่งในโลกอมตะได้เข้าสู่แดนสวรรค์และมนุษย์ ที่ตกต่ำทั้งห้าและจุดจบกำลังใกล้เข้ามาแล้ว ว่าแต่ทำไมข้านั้นจะไม่รีบหาผู้สืบทอดล่ะ ผู้เป็นอมตะสวรรค์นั้นอยู่ 30,000 ปี และผู้เป็นอมตะที่แท้จริงนั้นอยู่ 40,000 ปี และอมตะทองคำนั้นมีอายุขัยอยู่ 50,000 ปี และผู้เป็นอมตะคำไทยี่นั้นมีอายุอยู่ 60,000 ปี เมื่ออายุขัยของอมตะหมดลงแล้ว พวกเขาจะนำความเสื่อมทั้งห้าของสวรรค์และมนุษย์ทุกความตกต่ำเป็นเหมือนหายนะอมทีละชั้นทีละชั้น ความเสื่อมทั้งห้านั้นคือความตาย งั้นเหรอ แต่ว่ามีเพียงแค่ดาวหยุนจินเสียนเท่านั้นที่สามารถกำจัดความทุกข์ของการกลับชาติมาเกิด และอยู่รวมกับวิถีแห่งสวรรค์ได้ เฮ้ย ตาหลัวจินเสียน ไม่เป็นไรที่ข้านั้นจะเรียกถึงตัวเอง แต่เรียกเรานั้น นี่แค่พระรามอย่างนั้นเหรอ สิ่งที่เสียงของกรีดเท่านั้น ถ้าหากข้าพูดว่าความลับที่ข้านั้นมีจะทำให้พวกเจ้าทุกคนนั้นทะลวงไปสู่ผู้ยิ่งใหญ่ลั่วจินเสียน สิ่งที่เกี่ยวกับนั้นคือ นี่จะว่าอะไรนะ เป็นไปได้ไหมว่าเขานั้น เจ้าบอกว่ามีทางที่พวกเรานั้นจะสามารถทะลวงไปยังดาวหยุนจินเสียนได้อย่างนั้นเหรอ พวกเจ้าดูสิ่งนี้สิ นี่คือสิ่งที่ข้ามอบหมายให้ใครบางคนนำมาจากโลกมนุษย์ ซึ่งเป็นขุมทรัพย์ท่ามกลางขุมทรัพย์ นี่คือสมุดการเดินทางสู่ทิศตะเวนตก เขียนโดยผู้เชี่ยวชาญ เขาบอกว่าในสมัยโบราณนั้น มีลูกพีชแบนๆและผลไม้โสมมีอยู่จริง ข้านั้นจะจัดพิมพ์เป็นพิเศษหลายฉบับเพื่อให้พวกท่านแต่ละคนนั้นมีไว้คนละฉบับนะ และมันนั้นมีรายละเอียดส่วนหนึ่งของความลับโบราณที่บันทึกไว้ในด้านบน ทุกคนนั้นควรอ่านอย่างรวดเร็ว การเดินทางสู่ทิศตะเวนตก แพร่กระจายไปแล้วกว่า100บท และยังมีผู้อ่านจะคิดว่าเจ้านั้นล่าสมัย หนังสือที่แนะนำโดยไทยี่จินเซียนนั้นจะต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน ว่าอะไรนะ เหลือเชื่อจริงๆเลย น่ากลัวมาก น่ากลัวมากเลย ความลับโบราณ ข้านั้นยังไม่เคยเห็นโลกมาเลย และข้านั้นอยากเห็นมันจริงๆสวัสดีชิงหยุนชี่หนังสือเล่มนี้มาจากโลกมนุษย์จริงเหรอ เท่าที่ข้ากังวลคือของบุคคลนี้มันกำลังวางแผนและทำสิ่งต่างๆและเขานั้นมีโน้มน้าวที่จะทำซ้ำในสมัยโบราณอีกด้วย ว่าอะไรนะ เจ้าบอกว่าเขานั้นจะสร้าง หายนะในสมัยโบราณขึ้นมาใหม่อีกอย่างนั้นเหรอ ว่าแต่พวกเจ้านั้นไม่แปลกใจเลยเหรอ ทำไมข้านั้นถึงประหลาดใจคนเดียวอยู่เช่นนี้ นี่เรา ที่จริงข้านั้นก็ประหลาดใจมากเลย ท้ายที่สุดแล้วมันก็เป็นแค่ข่าวที่ไร้ประโยชน์เช่นนี้ ไร้ประโยชน์อย่างนั้นเหรอ เรื่องนี้ข้านั้นทราบมานานแล้ว ไม่เพียงแต่ข้ารู้เท่านั้น และข้านั้นก็คิดว่า ไทยี่จินเซียนผู้เป็นอมตะนั้น บางคนที่อยู่ที่นี่เขานั้นก็รู้เรื่องนี้เช่นกัน ทำไมต้องทำตัวแบบนี้ เพื่อบอกความจริงแก่ท่านว่าข้าให้ความสนใจกับเรื่องนี้มานานแล้ว และข้านั้นได้ลองทำดูสักครั้งหรือสองครั้งด้วยซ้ำ เอ๊ะ นี่เจ้าเคยพิสูจน์มาแล้วเหรอ นี่มันเป็นไปได้ไหมที่เจ้าใช้ มันคือชวนช่วยเร่งใช่หรือไม่ เป็นไปได้ไหมว่าชวนที่เร่งนั้นที่เจ้าใช้ในการทดสอบของเจ้า ข้านั้นไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าเจ้านั้นผู้เป็นอมตะตัวน้อยๆที่เพิ่งพา ผ่านเข้าสู่ไทยี่สำนักผู้เป็นอมตะมันจะได้รับแจ้งเป็นอย่างดี ว่าแต่จะลองดูไหม ผลการล่อลวงในครั้งนี้มันคืออะไรกันแน่ ตอนนี้ข้านั้นสับสนไปหมดแล้ว มันก็คือขวัญเพลง ตอนนี้ข้านั้นก็ได้ยืมพลังของเปลี่ยนในโลกและใช้แหวนน้ำที่ลึกลับเพื่อลอกให้เขาปรากฏตัวขึ้นมา ถึงแม้ว่าข้านั้นจะถูกโจมตีโดยการดำรงอยู่นั้นในไม่กี่วินาที แต่ข้านั้นใช้เพียง1 ใน 10ของกระบวนท่าของข้าเท่านั้น หลังจากการประเมินแล้ว หากเจ้าพยายามอย่างเต็มที่เพื่อแข่งในครั้งนี้ เราน่าจะใช้พลังเพียง50 ต่อ 50 เท่านั้น อุบะ นี่เจ้าว่าอะไรนะ ไม่เพียงแต่เขาพยายามทำให้ความตายครั้งใหญ่ แต่ตอนนี้เขานั้นกล้าพูดเรื่องไร้สาระและไม่เคารพข้าอีกด้วยเหรอ ไอ้น้องชายคนเล็กโกรธมากแล้วเหรอ เป็นไปได้ไหมวะ ข้ารู้ ความมีอยู่จริงและความเป็นจริงหนังและความลับข้ารู้หมดแล้ว ไม่มีที่ไหนที่จะหามันได้ ดังนั้นข้านั้นจะรับเจ้าไว้และส่งให้ผู้เชี่ยวชาญก็แล้วกัน ไม่มีที่จะหันหลังกลับจากการทะลุรองเท้าเล็กๆของเจ้าแล้วเหรอ ข้านั้นควรจะเป็นคนพูดแบบนั้นมากกว่า ไม่คาดคิดเลยว่ามันจะมีชายแลบแพงตัวอยู่แบบนี้ท่ามกลางของพวกเราและพลังของเขานั้นแข็งแกร่งมากเลย <laughs> อมตะตัวน้อยแช่งเคร่งทึ่งตัวทำตัวลงพรางแล้วจริงๆ ข้านั้นเพิ่งยอมรับเจ้าและเจ้านั้น ขุดกำเบื้องของข้า การดำรงอยู่นั้น ข้านั้นจะไม่ยอมปล่อยเจ้าไว้แน่ มาเริ่มกันเลย เทียนหยาง นี่เจ้าไม่ถึงอะไรกัน ผู้ฝึกตนเทียนหยาง เจ้าช่วยข้าได้ไหม ให้ข้าช่วยเจ้าอย่างนั้นเหรอ แล้วคนของเจ้าล่ะ ตอนนี้ข้านั้นเจ็บมากเลย คนของตนเองอย่างนั้นเหรอ แล้วคนของตัวเองล่ะ ผู้เป็นอมตะเทียนหยาง ถึงแม้ว่าเจ้านั้นจะมาจากสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ก็ตามเถอะ แต่นี่มันนานมาแล้วมันก็ล้มเหลว และเจ้านั้นก็อ่อนแอมากแล้ว ว่าแต่เจ้านั้นจะเป็นศัตรูกับข้าอย่างนั้นเหรอ เจ้ารู้ผลที่จะตามมาหรือไม่ บุคคลนี้ใช้แหวนส่วนช่วยเพื่อวางแผนต่อต้านปรมาจารย์และสังหารผู้คนผู้บริสุทธิ์จำนวนมาก และมันนั้นไม่มีทางออกสำหรับความแก้แค้นในครั้งนี้ เพราะงั้นแล้วข้านั้นจะต้องกำจัดเขาไป ถึงแม้ว่าข้านั้นจะยังไม่พบผู้เชี่ยวชาญก็ตาม แต่ข้านั้นก็ได้ทำตามที่เขาบอกแล้ว เท่านั้นเอง ความแข็งแกร่งของชวนหยวนนั้น เกินกว่าที่เจ้าจะต้านทานในตอนนี้ ถึงแม้ว่าเรานั้นจะร่วมพลังกัน ข้าเกรงว่านะ พวกเรานั้นจะไม่สามารถปราบเขาได้หรอกนะ คือว่าข้านั้นสงสัยว่าผู้เชี่ยวชาญน่าจะให้อาวุธวิเศษแก่เจ้าหรือไม่ ว่าอะไรนะ อาวุธวิเศษอย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนว่ามันจะไม่มีนะ ให้ตายเถอะ อย่ามาทำเสแสร้งเลย วันนี้มันจะเป็นวันตายของเจ้า ในเมื่อเจ้านั้นกล้าเป็นศัตรูกับข้า เจ้าคงนั้นตัดสินใจไปแล้วสินะ เฮ้อ นี่มันอีกครั้งแล้ว ว่าแต่คราวนี้ใครกันที่มาช่วยมัน นี่คือองค์ชายมังกรอาวเฉิงจินเสียน และก็อาวเฉิงผู้เป็นอมตะ และเขานั้นยังเป็นผู้ซ่อมแปลงดาบทองคำอีกด้วย ว่าแต่เขานั้นคือใครกัน นั่นสินะ มันคือใครกัน <laughs> เจ้าคงมาแล้วสินะ ถ้างั้นเราก็มาเริ่มกันเลย <laughs> ก็อย่างนั้นแหละ คนของข้านั้นทั้งหมดนี้เป็นของข้าเอง ในเรื่องนี้ นี่พวกเจ้าสถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างแล้ว เขากลายเป็นศัตรูของชวนหยวนหยางเฉินแล้วเหรอ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ <laughs> เพดานของข้า สิ่งที่พวกเขาเพิ่งพูดมานั้น คือรหัสผ่านอย่างนั้นเหรอ <laughs> เรื่องนี้ช่างน่าสนใจซะแล้ว เอ๊ะ นั่นเขามีทักษะใหม่มากที่สามารถเข้าร่วมการชุมนุมในวันนี้สายลับสี่คนลอบเข้ามาอย่างเงียบๆโดยไม่คาดคิดเลย ตอนนี้มีคนอยู่เบื้องหลังของเจ้า สมควรได้รับคำชมจากข้าสำหรับผู้เป็นอมตะระดับนี้ แต่ข้านั้นไม่ได้สู้อยู่คนเดียว ท่านสุภาพบุรุษและเจ้านั้นสุภาพสตรีในดินแดนของข้าในวันนี้ เช่นนี้แย่งชิงมันผิดไม่ใช่หรอ และเพดานของข้านั้น แต่ว่ามันแพงมากเลยนะ เดี๋ยวข้านั้นจะตอบแทน3เท่าเลย ไงล่ะเอาแบบนี้ไหม ทุกคน ตอนนี้ชานั้นเริ่มเย็นแล้ว มาดื่มชากันเถอะ เจ้านั้นมันซาละแล้ว ว่าแต่เรานั้นจะสู้กันจริงๆหรอ ผู้เป็นอมตะทองคำไทยี่สองคนนั้นกำลังต่อสู้กัน และหนึ่งในนั้นมันเป็นสมาชิกของดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ ภายในระยะ100 ไมล์ข้ากลัวว่านะทุกคน จะแหลกสลายไปกับพื้นเลย ซิงหยุนซีและก็สร้างเฉินเลือกที่จะยืนดู แม้ว่า ผู้เป็นอมตะเทียนอย่างสางสินนั้นจะสูญเสียพลังไปมากในตอนนี้ แต่เขานั้นยังเป็นไทยี่จินเสียนที่เก่าแก่ที่สุด นอกจากนี้ เขานั้นยังมีไทยี่และจินเสียนใหม่ที่จะช่วยพวกเขา เมื่อร่วมกับผู้ฝึกฝนดาบคนแรกในโลก ผู้เป็นอมตะนั้น และยังมีเผ่ามังกรที่ถือกำเนิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง และพลังการต่อสู้นั้นโรราเชิงเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะเป็นในปกติ แต่ส่วนหยวนนั้นและก็สร้างเซินนั้น ส่วนหยวนนั้นและก็สร้างเซินนั้น เป็นสมาชิกของดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งมีความแข็งแกร่งไม่เหมือนใคร และประชากร1 ต่อ 4นั้นข้าเก่งว่านั้น พวกเขานั้นไม่กลัวเลย แม้ว่าไซซาราชิงยุนนั้นจะไม่สนใจในเรื่องนี้ แต่ก็ไม่สำคัญ การทำความสะอาดเจ้านั้นมันก็มากเกินพอแล้ว แค่พึ่งความพยายามเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง และในตอนนี้สิ่งเดียวที่จะส่งผลต่อสถานการณ์ต่อสู้นั่นก็คือ ข้าไม่พร้อมที่จะต่อแถวเลย แม้ว่าพลังการบ่มเพาะจะแข็งแกร่งมาก แต่ข้านั้นไม่ชอบการต่อสู้เลยสักนิด นี่มันสำหรับเจ้า เจ้าช่วยเราด้วยนะ นี่คือ นี่มันคือซาลาเปานี่ <laughs> นี่พวกเจ้านั้นคิดจะติดสินบนข้าอย่างนั้นเหรอ?